สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะ เอาข้าวโพดครับเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นไม้ครับผมเอาให้กระรอกกินครับท่านผู้ชม ข้าวโพดครับดีกว่าเอาไปทิ้งเปล่าครับ เพราะว่า เมื่อเช้านะครับก็กระรอกตัวนึงครับลงมากินข้าวโพดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ มัด ข้าวโพดแล้วก็เอาไปผูกบนต้นไม้ครับ กระรอกมันเยอะครับ เดี๋ยวผมจะมัด โอ้ ต้นละสองฝักดีกว่า อืมเดี๋ยวเถอะ นะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งเนาะ ให้มันกินดีกว่า กระรอกมีตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราก็เอา ขึ้นไปมัดบนต้นไม้ครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับไป เอาติดตามบนต้นไม้เลยครับ โอเคท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปมัดนะครับผม ข้าวโพดครับอยู่บนต้นไม้ ว่าให้กระรอกกินครับท่านผู้ชม เราจะไม่มัดต้นมะขามครับ ต้นมะขาม นี่ครับท่านผู้ชมเราก็อยู่ อยู่บนต้นมะขามนะครับ เห็นไหมนอน กล่องเห็นไหมน้องนี่ ครับเดี๋ยวเราจะมัด ตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ยขาด เนี่ย เราจะมัดจุดนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม กล้องเห็นไหมน้องนี่ เห็นนั่น จุดที่สองมันก็วัดมัดไปตรงนี้ครับให้มันกินครับท่านผู้ชม เนี่ย เป็นข้าวโพดที่ผมอยาก ย่างไว้หมด ย่างตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เนี่ยเราจะให้มันให้มันมากิน ว่ากระรอกมันหลายตัวท่านผู้ชม โอ้ เอาเตียบ ไป ครับ ท่านผู้ชมผมก็เอา ขึ้นไปห้อยอยู่ด้านบนครับสองฝักครับสองที่ครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราก็ไป ไปเราไปต้นที่สองต่อครับ ต้นนี้ครับ มันชอบมากินเยอะครับกระรอก เดี๋ยวผมเอาบันไดพาดก่อนครับ ไป เดี๋ยวเราก็ขึ้นขึ้นไป ข้างบน มุมกล้อง ไปโอเค เราก็ปีนขึ้นไปต่อครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมจะมัดไว้กิ่งนี้ครับ ให้มันมากินครับ โอเค มาแล้วครับ มัดแล้วหนึ่งฝักท่านผู้ชม ครับฝักที่สอง ฝักที่สองครับ อยู่จุดนี้ครับ อาจจะมัดยากหน่อย โอเคครับผม ไป ผมจะได้ลงครับ โอ้ย ขึ้นง่ายแต่ลงยากครับท่านผู้ชม ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม ขอเหยียด ตกท้ายอยู่เรื่อยเลยผม เราก็ได้ลงครับ ขนาดนี้เราก็ได้ลง เราก็นั่งดูครับผมว่ามันจะเอามากินนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมก็ เอาข้าวโพดที่ผมจีไว้เมื่อวานครับผมขึ้นไปมัดให้มันกินครับอยู่บนต้นมะขามสองต้นครับผม โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราก็ จะรอให้มันกินเนาะเดี๋ยวเราต่อ คลิป อี พี หน้าครับผมคลิปหน้าเจอกันมาสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบาย